ว่าไงทุกคนช่วงนี้ต้องกักตัวอยู่บ้านฝ้ายก็ต้อง work from home นะฝ้ายก็เลยสั่งทุกอย่างมากิน วันนี้จะกินให้ดู รู้ไหมว่าวันนี้กินอะไร work from home มันเครียดนะจะกินแล้วนะ เตือนแล้วนะ ใจไม่แข็งห้ามดู อู้เนื้อเขา ดูเนื้อเขาด้วยจ้ะอืม อร่อยมากหมอนทอง ออกมาแบบกรอบนอกนุ่มใน หอมมาก หอมมาก ฟินมาก ภูสอง ดูเนื้อเขาอันนี้เขากรอบนอกนุ่มในนะ สั่งเขาแบบกรอบนอกนุ่มใน ปุ๊บ นี่ได้ยินเสียงกรอบไหม นี่ดูเนื้อเขานะ ฟูอันนี้จะกรอบนอกนุ่มในมาก หืมเวอร์มากหืมหืมอร่อยมาก สุดๆนะ work from home มันเครียด ต้องมีที่ระบายหืมสัมผัสกับลิ้นแบบ อืมเคี้ยวเข้าไปสัมผัสกับลิ้น ความหวานความหอมความละมุนอืมก็ยังต่อกันที่ภูสองนะคะ ดูกันไปเลยฟูเนื้อสวยมาก อือหืออืมอร่อยสุดๆเลยอืมลูกต่อไป ดูดี คือคำใหญ่ไหมเนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆดู ดูเนื้อล้วนๆ อร่อยมาก เดี๋ยวต้องสั่งมาอีก อืม อืม ช่ำยังช่ำพูสุดท้าย มา มากัน เย็นๆน่ะโทรมาเช็คฉันด้วยนะว่าฉันน่ะความดันจุกอกหรือเปล่า หรือว่าน้ำตาลขึ้นบนเลือดเยอะเกินไป อืมอันนี้ก็อร่อยอันนี้รสเละหน่อย เละกว่านี้คุณแม่ชอบทำข้าวเหนียวทุเรียนให้กินเลยอ่ะ อร่อย ไม่ไหวแล้ว อร่อย ต้านทานไม่ไหวแล้ว อืม อือ ฟินสุดๆ อร่อยมาก โหลด อันนี้จะเละหน่อย อืม เนื้อเยอะมาก <laughs> สรุปคือสามพูเนี่ยให้เวลากินไม่เกินสิบนาทีเชื่อปะเขาเรียกว่าสามพูหรือสามอะไร ไม่รู้อะกินหมดอะ คือเนื้อเยอะมากดูดิ เม็ดในแค่นี้เองนะ ที่เหลือคือเนื้อเขาหมดเลย ชาม อร่อยมาก หมด ทุกคน work from home มันเครียดแต่ระบายด้วยการกินได้นะสั่งเลยทุเรียน ร้านเนี้ยที่สั่งมาพ่อค้าแซบเด้อ